แบบ2499เลยนะ ทุกคนเอาแบบ2499จตุคามครองเมืองเลยนะ
บังอาจมาก
ไม่ใช่อันธพาล
บังอาจ
เออ ใจร้ายอ่ะ ทุกคนพร้อม active หน่อยตื่นหน่อย
เทปครับ5 4 3 2
เข้ามาเลย กลางเข้ามาเลยยังไงยังไงยังไง แป๊บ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 อะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไรกันนั่นน่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
รักได้แน่นะคุณช่วยบอก
เฮ้ยโอ้โหเสนอหน้าได้ทามไอ้ทา
ให้ฉันได้เจอ
โอ้โหอะไรอ่ะอย่าลืมหากฉันยืนละ
รักไป
เฮ้ยโอ้ย
คุณต้องรับไว้นะคุณ
เฮ้ยเขาจะหนีเว้ย
รักได้แน่นะคุณช่วย
9ตั้งแต่เอี่ยว
อย่าลองให้ฉันได้เจอ นะหากฉันยืนรักไป
การขึ้นมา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 
นะนะ
เรากันเองอยู่แล้ว
คัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน โอเค